นี่เป็นห้วยบง60ครับฟังนี่ ห้วยบง60ครับเบิ่งหัวเพื่อนครับ ต่างกันครับ ก้มตาตัดท่อนมันโดยที่บ่เงยหน้าเลยนะครับ ท่านอาจจะ ตาตูบนะครับอาจจะตาตูบโดยไม่รู้ตัวนะครับนี่ครับเห็นไหมครับ ห้างเปลี่ยนนะครับ ครับสวัสดีครับ M-U-I channel ครับผม เกษตรก็ต้องทำงานประจำก็ต้องเฮ็ดนะครับ ครับสำหรับมื้อนี้ครับ ผมพามา ตัดพันธุ์มันนะครับ ตัดท่อนพันธุ์ ตัดพันธุ์มันแหละครับเพราะว่าเราจะทำการขุดในอีกมือสองมือข้างหน้านะครับ ก็เลยทำการตัด ต้นมันออกนะครับดีครับผมตัดออกว่างไว้ ตามร่องเลยนะครับเนื่องจากท่อนพันธุ์ของเรามันยาวนะครับ ก็เลยต้องตัดลงร่องไว้นะครับ เวลาเราขุดแล้วมันจังสีเฮ็ดง่ายนะครับ นี่ครับตัดลงร่องไว้แล้วนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับสิพามา พูดถึงนะครับข้อควรระวังนะครับ สำหรับท่านที่ตัดพันธุ์มันนะครับ ขอควรระวังเลยนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ ข้อที่หนึ่งก็คือนี่ครับ อุปกรณ์ของเราครับคือมีดนี่ครับ เพราะว่ามีดอันคมๆนะครับอาจจะไปจมอยู่ปลายเล็บขบของท่านได้นะครับอันนี้คือข้อ ควรระวังข้อที่หนึ่งนะครับ สำหรับ ข้อควรระวังข้อที่สองเลย ก็คือครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ้งครับข้อควรระวังข้อที่สองก็คือคันท่าน ก้มหน้าก้มตาตัดท่อนมันโดยที่บ่เงยหน้าเลยนะครับ ท่านอาจจะ ตาตูบนะครับอาจจะตาตูบโดยไม่รู้ตัวนะครับนี่ครับเห็นไหมครับ ห้างเปลี่ยนนะครับ ผมโดนมาแล้วนะครับแต่ว่าบ่ได้ถึกตานะครับ ถึกแค่ติ่งหูนะครับ อันนี้เพิ่นไว้ครับ ตาตูบได้นะครับอาจ ตาตูบโดยที่บ่รู้โตได้นะครับ นี่ครับ อันนี้ ข้อควรระวังข้อที่สองนะครับขอควรระวังข้อที่สามก็คือนี่ครับถ้า แปลงมันของเฮานะครับหกนะครับ ก็ระวังนะครับสัตว์เลื้อยคลานนะครับอย่างเช่นงูนะครับขี่เข็บแมงงอดนะครับนี่ครับข้อที่สามนะครับ ก็จะมี แค่นี้นะครับขำๆนะครับสำหรับข้อควรระวัง สำหรับท่านที่ตัดพันธุ์มันนะครับ อันหนึ่งก็คือระวังมีดของเจ้าของนี่ครับมันสิไปสับตีนเจ้าของนะครับ อันที่สองก็คือระวังนะครับห้างเพิงห้างมิมนะครับห้างแตนนะครับ อาจจะทำให้เราตาตูบได้นะครับ ที่สามก็คือนี่ครับระวังสัตว์เลื้อยคลานนะครับในแปลงมันของท่านเองนะครับ นี่ครับก็ฝากไว้3ข้อนะครับ สำหรับมื้อนี้ครับนี่ครับผมมาตัดพันธุ์มันแปลงของผมเองนะครับอายุ7 เดือนนะครับ แปลงนี้ พื้นที่4 ไร่ 3 งานนะครับ หลังจากที่ผมตัดแล้วนะครับผมมาสังเกตเบิ่งนะครับต้นพันธุ์ของผมนี่ครับมันจะมีอยู่2พันธุ์นะครับ2สายพันธุ์นะครับอันนี้จะเป็นห้วยบง60นะครับ ห้วยบง60กับไอ อี ยังนะครับเพื่อนๆนี่หนาขาวนะครับ นี่ครับ ผมเบิ่งต้นมันแล้ว เบิ่งจากต้นห้วยบงนะครับเบิ่งตาห้วยบงจะทีนะครับทียิบนะครับ แต่ว่าเบิ่ง นี่หนาขาวนะครับนี่ครับเบิ่งตาเพิ่นนะครับจะห่างนะครับจะยืดห่างนะครับ ผมก็เลยจะมาขุดให้เบิ่งนะครับ แล้วก็เปรียบเทียบเบิ่งนะครับว่า พันธุ์มันนะครับการเลือกพันธุ์มันนี่ครับมาปลูกในแปลงของท่านนี่ครับ แปลงเดียวกันแต่ว่าต่างกันที่สายพันธุ์นะครับ ผลมันสิเป็นจังใดนะครับ อันนี้ปลูกพร้อมกันนะครับแปลงเดียวกันนะครับใส่ปุ๋ยพร้อมกันทำกันนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งหัวนะครับว่าหัวมันสิแตกต่างกันทำไหนนะครับเดี๋ยวผมจะขุดให้เบิ่งครับไปเบิ่งกันเลยครับเดี๋ยวผมให้ผ้าเบิ่งนะครับ ว่า อันนี้ครับ หน้าขาวครับ เบิ่งหัวครับ ขึ้นต้นนะครับ นี่3-4 หัวนะครับ นี่ครับหน้าขาว อันนี้มัน7 เดือนนะครับ ปลูกที่ครับนี่ครับ ขึ้นต้นครับ อันนี้ครับ7 เดือนครับ หน้าขาวนะครับ อันนี้เป็นห้วยบง60ครับฟังนี่ ห้วยบง60ครับเบิ่งหัวเพื่อนครับ ต่างกันครับ อีกเงาหนึงครับ นี่ครับ นี่ครับนี่คือความแตกต่างของ สายพันธุ์นะครับ ระหว่าง2สายพันธุ์นะครับ ปลูกในแปลงเดียวกันนะครับแต่ว่าได้ ผลผลิตที่ต่างกันนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่าง บางต้นนะครับที่ผมเอามาให้เบิ่งนะครับเพราะว่าผมเบิ่งจากลักษณะ ลำต้นมันแล้วครับเบิ่งครับนี่อันนี้หน้าขาวนะครับเพราะว่าลำต้นแกจะยืดยาวนะครับ นี่ครับอันนี้ห้วยบงครับ ห้วยบงก็ บ่ยืดยาวปานใดนะครับ แต่หัวก็ต่างกันนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็มี เรื่องมาแจ้ง ประมาณนี้นะครับ กับข้อควรระวังนะครับสำหรับการตัดพันธุ์มันนะครับแล้วก็ให้เบิ่ง พันธุ์มันนะครับ2สายพันธุ์นะครับ2สายพันธุ์ปลูกในแปลงเดียวกันนะครับ ว่าหัวมันสิแตกต่างส่ำใดนะครับก็อย่างที่เห็นนะครับ สุดท้ายนี้นะครับขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมมาจนจบนะครับอันเกษตรกรท่านใดมีคำแนะนำนะครับก็ สามารถ คอมเมนต์นะครับแจ้งผมมาได้นะครับหรือว่าอยากให้ผมเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับมันพันธุ์ใดนะครับสามารถคอมเมนต์แจ้งผมได้นะครับ คันมีในพื้นที่ผมจะไป หามาเฮ็ดให้นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ